หน่อย คุณแม่เล่นพี่เจมให้หนูหน่อย พี่เจ มานี่มาถ่ายรูป
ไปเร็ว ไปครับ
เด็กชายรัชพล มีสวัสดิ์ เด็กชายนนท์ ศรีรัชยานนท์ เด็กชายปุณณวิทย์ ภัทรราชทวี เด็กหญิงลลิพัฒน์ แสนสุข เด็กหญิงพิชยธิดา อนันตยา เด็กหญิงธนัชชา โสดากุล
Memories and fun that we had. May the Lord be with us as we continue our journey to the next level. And to our parents who never get tired of taking care of us and giving their full support, love, and guidance. Thank you for everything. Lastly, we thank the Lord Almighty for His goodness, protection, guidance, and blessing to us. Again, thank you and have a good day.
ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนของเราด้วยค่ะ ลำดับต่อไป ขอเชิญนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นปฐมวัยปีที่ 3 ร่วมขับร้องเพลงมาร์ชปรีชานุศาสตร์ And now I would like to invite the students of Mathayom 3 and รายชื่อนักเรียนขับร้องเพลงมาร์ชปรีชานุศาสตร์ นางสาวสุพิสาแก้วสว่าง นางสาวกมลวรรณอินทจักร นางสาวกวิศราสิริชัยเจริญกรม นางสาวนวพัฒน์ภูลสวัสดิ์ นางสาวจุฑาทิพย์มีศิลป์ นางสาวพรชนกคำประสาโท นางสาวกัญญารักษ์เสรีนิวัฒน์ นางสาวกฤติมาบุญ ปรบมือให้เราวิวัฒนิกของปรีชานุศาสตร์ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน
รักคุณแม่และก็รักคุณแม่ Both of you never made me sad. ทั้งสองท่านไม่เคยทำอะไรให้ฉัน sad. I'm so sorry the Hello everyone, สิ่งที่ please enjoy watching our performance. เจอคุณพ่อตอนเช้าทัก Good morning เจอคุณพ่อตอนบ่ายทัก Good afternoon บอกลาคุณพ่อพูดว่า Bye see you. Bye see you. See you. Bye bye. Hello everyone, my name is Nanisha, but you can call me Gypsy. I am 6 years old. Now I go to Preechansa School. I am in kindergarten 3, section 5. Please enjoy watching our performance. เจอ sister ตอนเช้าทัก Good morning, sister. เจอ sister ตอนบ่ายทัก Good afternoon, sister. บอกลา sister พูดว่า Bye see you. Bye see you. See you. Bye bye. Hello everyone, my name is Nanisa, but you can call me Gina. I am 6 years old. Now I go to Prichanusat School. I'm in kindergarten 3, section 3. Please enjoy watching our performance. เจอคุณครูตอนเช้าทัก Good morning, teacher. เจอคุณครูตอนบ่ายทัก Good afternoon, teacher. บอกลาคุณครูพูดว่า Bye see you. Bye see you. See you. Bye bye. Hello everyone, my name is Silani Ratanti. I am sailing, I am sailing home again across the sea. I am sailing stormy water to be near you, to be free. ฉันแล่นเรือไปออกทะเลไกลได้กลับบ้านไหมข้ามทะเลไกล ฟ้าแลเรือใบ ฟ้าขึ้นพายุใหญ่ ยินเสียงของมาไหล
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงของเราด้วยค่ะ
นักเรียนน้อย เข้าแถวขึ้นห้องเรียน ขอเชิญผู้ปกครองไปรับบุตรหลานของท่านบนห้องเรียนได้ค่ะ นักเรียนทุกท่านเดินออกไปว่า 9 โมงเช้า
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับรั้วโลหิตนะคะให้นักเรียนนะคะเข้าห้องเรียนนะคะ และสำหรับนักเรียนชั้นประถมวัยนะคะผู้ปกครองสามารถ
หืม ลูก้ากลับแล้ว ใช่ แม่พาห้องน้ำ อ่ะเร็วถ่ายก่อนเร็ว
เร็วขวัญ ว่ามันมาเธอ
โน่นฟิวไปยืนรอ
เฮ้ย